นี่นี่
สูงกว่า
มีลังไหม มีลังไหม
เก็บใส่ลังแล้วนะ
ขย่งหน่อยไหม
ปรับไม้ให้แล้วครับ
วันนี้ไหมครับความพร้อมของอภิปรายครับพร้อมไหมครับ
ก็จะมารับฟังนะครับว่าทางฝ่ายค้านนะครับมีข้อสังเกตหรือว่าคำถามอะไรที่จะอภิปรายในส่วนของการทำงานของรัฐบาลนะครับ ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเราก็มีเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมในการที่จะสนับสนุนเรื่องข้อมูลอยู่นะครับดังนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่คงขอรับฟังก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ในส่วนของพมมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมครับ
จากการที่ทำงานมาเจ็ดเดือนนะครับแล้วก็เมื่อวัน วันจันทร์ที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณท่านนายกนะครับที่ให้เกียรติลงไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่เขต แฟลตนะครับชุมชนเคหะดินแดงนะครับตรงนั้นก็มีปัญหาหลายเรื่องหลายเรื่องนะครับแล้วก็มีสสของทางพรรคก้าวไกลนะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ก็คงอาจจะมีบางประเด็นเกี่ยวกับที่พักอาศัยนะครับแล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งก็เตรียมข้อมูลเอาไว้ในการที่จะตอบข้อซักถามของฝ่ายค้านนะครับ
มั่นใจแจงได้ทุกประเด็นใช่ไหมครับ
ไม่ได้มั่นใจแต่ถ้าหากว่ายังไม่รู้นะครับก็จะไปหาข้อมูลมาและให้ตอบให้จนได้นะครับและที่สำคัญถึงแม้ว่าการอภิปรายสองวันนี้จะเป็นการอภิปรายแบบไม่ลงคะแนนนะครับผมเองก็ได้ขอกำชับให้ทางลูกพรรคของสมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนาทุกคนนะครับได้อยู่รับฟังการอภิปรายจนจบในวันพรุ่งนี้กลางคืนนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ หลังมาสภากูพกลัง เห็นใจสื่อมวลชน